สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอดูสัก5ใบนะ Wheel of Fortune นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำเมษกรกฎพิจิก คนเกิดวันพฤหัสนะคะ พลังงานหน้าไพ่นะคะค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เด่นมากๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะ จังหวะชีวิตกำลังหมุนเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะคะ แล้วก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณน่ะจะไม่เหมือนเดิมนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้นะเกิดขึ้นหรือมีสถานการณ์ที่พลิกผันนะคะ แผนที่คุณวางไว้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนนั่นเองนะคะ แต่ Wheel of Fortune น่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ จะเป็นการหมุนเปลี่ยน จังหวะชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกวันนี้พอใจแล้วดีแล้ว แต่คุณมีสิ่งที่ดีกว่านี้รออยู่นั่นเองนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะที่เด่นมากๆเลยจะเป็นเรื่องความรักและก็การตัดสินใจนะคะ จะมีการเลือกและก็การตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นการตัดสินใจที่เจ็บนะคะ เพราะว่ามี3ดาบ The Lover เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกหรือในบางเคสบางคู่นะคะ อาจจะยังมีเรื่องที่ค้างคาใจที่ยังไม่ถูกเคลียร์แบบชัดเจนนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ตัวคุณนะคะก็ยังเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์อยู่เหมือนเดิมเลยนะ ด้วย Queen of Wands เลยนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจมีออร่า มีความเป็นผู้นำสวยเก่งมีเสน่ห์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนรอบข้างเนี่ยก็ยังมองเห็นความโดดเด่น ความเก่งของคุณตรงนี้แบบเด่นมากๆ แบบสวยเด่นเตะตาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าภายในใจของคุณนะคะ จะยังมีแผลหรือว่ามีความเจ็บปวดเสียใจอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังคุมสถานการณ์ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ เลยนะ ด้วยลักษณะนิสัยของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะอาจจะยังไม่เหมาะกับจังหวะที่ต้องบุกหรือทำอะไรเต็มที่นะคะ อาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะ Hanged Man เนี่ยสื่อถึงว่าต้องหยุดต้องรอดูแล้วก็มองมุมมองใหม่ๆ นั่นเองนะคะ พลังงานหลักของคุณนะคะช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านทางใจเพื่อไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ก็เป็นพลังงานแล้วก็ energy ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะนะคะ คนที่คุณนึกถึงคนในความสัมพันธ์นะคะเขาคิดอะไรอยู่ เขามองคุณยังไงนะคะในตอนนี้ ขอ10ใบนะคะ Six of Swords นะคะ Eight of Pentacles นะคะไพ่สำรับนี้ชอบติดกันนะคะแม่หมอเอาเลยนะ10ใบนะคะได้ราชินีเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นมากๆนะคะ มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคู่ชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าได้ราชินีเหรียญมานะคะสำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นคนจริงจังนะคะ มีความดื้ออยู่ในตัวนะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะเป็นคนไม่ยอมคนเลยนะ แต่ก็เป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่สูงมากๆนะคะ เป็นคนปากแข็งใจอ่อนนะคะ คิดเยอะตัดสินใจช้านะคะ แต่ถ้าได้เลือกใครแล้วเนี่ย ตัวเขาก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะกับคนที่เลือกเนี่ยให้มันมีความมั่นคงที่สุดนั่นเองนะคะ ถามว่าตัวเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ตามหน้าไพ่สื่อเนี่ยตัวเขามองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้จริง ๆ อยู่นะคะ คือมันพลังงานหน้าไพ่นะสื่อถึงไม่ได้จบแบบถาวรนะคะ มันยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะ หน้าไพ่สื่อถึงว่าคุณสองคนนะตอนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน หรือว่านิ่งกันไปนะคะ หรือว่าต่างฝ่ายต่างปิดใจนะคะ ไม่ได้คุยกันแบบตรงๆนะคะ มีการไม่ยอมกันในความสัมพันธ์นะคะ มีความที่คือมีความทำให้กันนะเสียความรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ มีความรู้สึกที่ตัวเขานะคะ ก็ยังเสียดายเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะกระทบกระทั่งในบางคู่นะคะ หรือเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจกัน หรือมีความเข้าใจผิดกัน หรือความคิดไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ความรู้สึกของเขาที่ไพ่สื่อออกมาชัดเจนมากๆเลยก็คือตัวเขาน่ะก็ยังมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่นั่นเองนะคะเขามีความจริงจังกับคุณอยู่นะคะ มีความที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ อยากกลับมาเคลียร์อยากกลับมาง้ออยู่นะคะ ตัวเขานะคะ อยากทักนะคะ อยากเคลียร์เหมือนที่บอกค่ะ อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันดีขึ้นอยากปรับความเข้าใจนะคะ แต่ก็ยังติดฟอร์มนะคะ ติดฟอร์มติดอีโก้อยู่นะคะ กลัวเสียฟอร์ม กลัวเสียหน้าอยู่นะคะ ยังไม่รีบง้อในทันทีในตอนนี้นะ แต่มีความรู้สึกที่ คิดนะคะ คิดทบทวนแล้วก็คิดให้รอบคอบ คือต้องมีเหตุผล คือเหมือนเขาคิดว่าต้องหาเหตุผลเพื่อที่จะมาคุยกับคุณแบบที่ตัวเองนะไม่เสียหน้าไม่เสียฟอร์ม แล้วก็อาจจะชวนคุยในแบบที่ไม่ได้ง้อแบบโจ่งแจ้งนั่นเองนะคะ เป็นเหมือนการง้อแบบอ้อมๆนะคะในสายตาเขานะคะ เขามองคุณดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามองว่าคุณนะเป็นคนที่อบอุ่นแล้วสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ชีวิตหรือความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่จริงใจมากๆ เป็นคนอบอุ่นดูแลใส่ใจนะคะ เหมือนที่บอกค่ะพลังงานของราชินีเหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานของคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยแล้วเนี่ยสบายใจนะคะ ไม่ต้องระแวงแล้วก็เป็นพลังงานที่เป็นคู่ชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ มีความใส่ใจในเรื่องการกินอยู่นะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ การดูแลใส่ใจ การดูแลชีวิตของกันและกัน หรือว่าคู่ของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าได้ราชินีเหรียญนะคะซึ่งตัวคุณนะคะ ราชินีเหรียญเนี่ยนะคะ เป็นการคือตัวเขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ดูแลใส่ใจนะ ดูแลเรื่องอาหารการกินทุกอย่างเลยนะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ ราชินีเหรียญเนี่ยเป็นรักแบบที่ดูแลลงมือทำจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แค่คำหวานๆเท่านั้นนะคะ เป็นคู่ที่มีการวางแผนร่วมกันได้จริงๆนะในเรื่องของเงินงานนะคะ เรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะคะ ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยนะคะ แต่คือความสัมพันธ์ที่ระยะยาวๆนั่นเองนะด้วยราชินีเหรียญนะซึ่งก็คือตัวคุณนั่นเองนะคะ คุณมีพลังงานของราชินีเหรียญเลยนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่ดีมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเขามองว่าคุณนะเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ มีเหตุผลนะคะ คือรับฟังแล้วก็ไม่ดราม่านั่นเองนะคะ คุณเป็นสเปคแบบชีวิตคู่นะคะ ไม่ใช่คนคุยนะ ไม่ใช่แค่คนที่เขาจะคุยไปแค่วันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ แต่เขามีความลังเลอยู่นะ ถึงแม้ว่าเขาจะมองคุณเป็นคนที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้จริงจังก็ตามแหละ แต่ว่าเขาก็ยังมีความกลัวในใจของเขาอยู่ที่เขาต้องต่อสู้นะคะ ที่เขาต้องจัดการในใจของเขาลึกๆของตัวเขาเองนะคะ มันคือเหมือนพลังงานของคุณอะจะอยู่เหนือกว่าเขานะคะ คือตอนนี้ คุณมีความนิ่ง มีความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผลนะ แต่ตัวเขาก็คือ พลังงานในใจของเขานะมันยังดูเด็กกว่าคุณมากๆเลยนะ เขาต้องจัดการแล้วก็ปรับ balance ในใจของเขานะคะ ปรับ balance แล้วก็เคลียร์ความลังเลเคลียร์ความกลัวในใจเขาก่อนนะคะ พลังงานเนี่ยถึงจะเทียบเท่ากับคุณนั่นเองนะคะ แต่ลึกๆในใจเขานะคะ ก็อยากที่จะจริงจังกับคุณมากๆเลยนะเขาก็พยายามอยู่นะคะ พยายามปรับพยายาม balance อยู่นะคะ แล้วก็คือตัวเขามีความรู้สึกที่อยากพัฒนาแบบจริงจังนะคะ พร้อมที่จะลงแรงด้วยนะคะ ด้วย8เหรียญนะคะ แต่ต้องใช้เวลาเคลียร์ใจตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ ถามว่าเขานะ่ะรู้สึกยังไงนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากทักคือเขายังมีความรู้สึกดีๆ ให้คุณเหมือนเดิมไม่เคยหายไปไหนด้วยนะคะ แล้วก็อยากที่จะพาคุณหรือว่าพาความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปอยู่ในจุดที่สงบกว่าเดิมนะคะ เขามีการคิดอยู่นะคิดทบทวนนะคะ อยากที่จะผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปด้วยกันกับคุณอยู่นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะงอนกันอยู่บ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ตัวเขาก็ยังรู้สึกคิดถึงยังมีใจยังรักนะคะ แล้วก็อยากพาคุณออกจากจุดที่แย่ๆในความสัมพันธ์ในบางช่วงเวลานะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งตัวเขาก็อยากที่จะจับมือคุณเนี่ยออกจากจุดนั้นเพื่อไปสู่แบบความสงบใจความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวเขายังมีใจยังรักยังคิดถึงคุณเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ตัวเขาก็ติดอีโก้ค่ะเหมือนที่บอกค่ะมีความแบบกลัวเสียฟอร์มอยู่ แต่ก็ขอคิดให้รอบคอบก่อนที่จะง้อนะคะ เพราะว่าไม่อยากกลับมา คือเขาค่อนข้างที่จะง้อช้าหน่อยนะคะ คนคนนี้เนี่ยนอกจากจะอีโก้แล้วนะคะ กลัวเสียหน้าแล้วเนี่ยก็ไม่อยากที่จะ กลับมาแล้วทำความสัมพันธ์นี้พังอีกนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องคิดหน่อยนะคะเป็นการง้อแบบอ้อมโลกนิดนึงค่ะนะคะง้อแบบอ้อมๆนิดนึงนะคะ ตัวเขานะมีความที่แบบกลัวว่าคุณจะปฏิเสธด้วยนะคะ ก็เลยช้านะคะในการที่จะง้อหรือว่าปรับความเข้าใจนะคะ แต่เขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังรักยังคิดถึงยังมีใจนะคะ ถามว่าตัวเขานะคิดยังไงกับคุณนะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังคิดถึงเหมือนเดิมเลยเหมือนที่บอกค่ะแม่หมอพูดแบบย้ำไปย้ำมาบ่อยมากๆนะคะ ยังคิดถึงยังมีใจยังรักเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ คือเหมือนอยากขอคิดก่อนนะก่อนที่จะง้อนะคิดให้ดีคิดให้รอบคอบเพราะว่าไม่อยากกลับไปพังนะคะเพราะว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับคุณอยู่ไปในแบบที่จริงจังอยู่นะคะ และตัวเขาก็ยังมองเห็นโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณและเขาให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ